ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะยายจิขอสวัสดี นะคะ คลิปนี้ยายจิจะลง รัฐบาลไทยของคุณพ่อเสริฐนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โชคดีอยู่บ่น้อ งวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยเนาะจ้ะ โชคดีอยู่บ่เนาะจ้าพี่น้องแต่ละท่านเนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายจิก็ขอ ฝาก เอฟ ซี ก่อนจะได้ดูคลิปของ คุณพ่อเสริฐนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะคะ ก่อนยายจิจะลงนะคะ แนวทางทุกแนวทางอาจารย์ทุกอาจารย์เป็นแค่แนวทางด้วยจ้ะ แต่ละสูตรไม่เหมือนกัน แต่ละอาจารย์ก็จะทำไม่เหมือนกันยายจิขอให้ เอฟ ซี จงพิจารณา ก่อนจะลงทุนอะไรนะคะ ขอให้ เอฟ ซี จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันจ้าอันนี้อยู่ที่ใจของ เอฟ ซี นะคะ เพราะฉะนั้นยายจิก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละอาจารย์ที่ให้มา เป็นแนวทางนะจะเข้าหรือจะหลุดเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเอาเองเด้อจ้ะให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะเดี๋ยวยายจิจะลงให้เลยเด้อจ้ะจะไม่ต้องเสียเวลาเด้อจ้ะเด้อ อาจารย์พ่อเสริฐนะจ๊ะ ยังไงท่านก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วเนาะ อาจารย์พ่อเสริฐพารวย มันแคบไปไหมเนี่ยแคบไปไหม วิ่งเด่นรองกันเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวดูเด้อจ้ะเด้อว่าอาจารย์ให้ตัวไหน ตัวเด่นก็จะเด่นอาจารย์เด่นสามด้วยจ้ะ ไทยงวดนี้รองห้ากันเจ็ดด้วยจ้ะ นี่จะจิตจะวงกลมให้เลยด้วยจ้ะว่า สามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือตัวรองตัวกันห้ากับเจ็ดเด้อจ้ะ รูด อยู่ตรงนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าชอบรูด คุณพ่อบอกว่า ห้าเด้อจ้ะ รูดห้าไปเลย อันนี้คำว่ารูดห้านี่อาจารย์ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นบนหรือล่างพี่น้อง แต่แต่ที่ยายจิดูดูนะ ให้รูดห้าถ้าชอบห้าวิ่งห้าหรือเปล่า แต่ก็เป็นตัวรองเนาะ แต่อยู่บนเด้อจ้ะส่วนมากจะอยู่บน ล่างไม่มีล่างก็มีสองห้าที่ติดเด้อจ้ะติดห้า อืม เอฟ ซี เข้าใจไหม เอฟ ซี เข้าใจด้วยหรือเปล่าพี่น้อง เข้าใจเหมือนยายจิไหม มันจะไปห้ามากกว่าล่างเนาะพี่น้องเนาะ จ้าให้สามตัวก่อนด้วยจ้า สามตัว อันนี้ สามตัวก็จะมี สาม ว้ายยายจิเขียนทำไม อยู่ข้าง ย้อนมาข้างหน้าเกินเนาะ สามสี่หก สี่ห้าสาม ห้าสองแปด ห้าเจ็ดแปดฝนตกอีกแล้วพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องตกบ่เนาะทั้งบ้านยายจิสมาตกกระดอกกระเดียดให้พี่น้องเอ้ย เสียดหยังกับบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ฝนตกทั้งวัน อ้าวแล้วสามห้าเจ็ดยายจิอยู่ตรงไหนเนาะเอาตรงนี้ก็แล้วกันสามห้าเจ็ดเด้อจ้า โอ้ยยายจิก็ดีเนาะลงลงลืมลืม เอาเด่นให้สามห้าเจ็ดเด้อจ้าโอ้ยได้ยินหรือเปล่าพี่น้องฝนตกแห้งเลยเด้พี่น้องบ้านนี้ยายจิก็ ก็จะเซ็ตไก่จะเซ็ตพอดีเด้อจ้า แล้วก็สองตัวบนโอ้ยยายจิจะได้ตะโกนว่าเลยเด้อพี่น้องบ้านนี้ สองตัวบนเด้อจ้าบน บนเด้อจ้า โอ้ยฝนก็มาเร็วจัง บนก็จะมีสี่แปด สิบห้า แปดแปด ห้าเจ็ด เจ็ดหก ห้าสาม สามสอง แปดเก้า เก้าเก้า เดี๋ยวยายจิตจะเด่นให้เลยเด้อจากฝนมาแล้ว ก็จะเป็นถ้าบนเด้อเพิ่นเด่นให้เด้อพ่อเด่นให้ก็สี่แปด สิบห้า ห้าเจ็ดอืมคุณพ่อให้รูดห้าเนี่ยเนี่ย ห้าสาม นะพี่น้อง ล่างจ้ะล่าง ช่องนี้เด้อล่าง คุณพ่อให้มาสี่หก เจ็ดหนึ่ง สองห้าล่างมีมีห้าติดแค่สองห้าเด้อจ้ะกับห้าเก้า จ้าเห็นไหม พ่อเขาก็ส่วนมากจะอยู่ห้าจะอยู่บนมากกว่าเนาะ แล้วก็แปดสอง แปดสอง สองสี่ สามเก้าว้ายอย่าเพิ่งตกเลยให้ยายจีเสร็จก่อน ไม่ได้ยินแล้วเนี่ยพี่น้องได้ยินบ่เนาะ ได้ยินเสียงในจีบ่จ้า เด่นนะจ้า เด่นล่างก็มีสี่หก เจ็ดหนึ่ง แปดสอง สามแปด จ้ายายจิขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายจิจงโชคดีนะคะให้ถูกหวยรวยเบอร์นะจ๊ะ ยายจิให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ จ้าให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้ออย่าโมไต่น้ำได้เด้อพี่น้อง <laughs> ยายจิตะโกนว่าเด้อพี่น้องฝนตกแห้งหลายจ้า ขอขอบคุณคุณพ่อเสริฐนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ